สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านครับก็กลับมาพบกับรายการปันน้ำใจต้านภัยมะเร็งนะครับรายการที่เราจัดทำขึ้นโดยมูลนิธิหมอหมูสู้มะเร็งนะครับเพื่อช่วยเหลือผู้ป่วยมะเร็งยากไร้วันนี้ก็มาพบกับผู้ป่วยมะเร็งยากไร้อีกหนึ่งรายนะครับก็คือคุณนภาภรณ์หรือชื่อเล่นว่าคุณฝนนะครับก่อนอื่นขออนุญาตสวัสดีคุณฝนก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ฝนนภาภรณ์ เอี่ยวกิมจูค่ะ
รบกวนคุณฝนนะครับช่วยเล่าให้ฟังหน่อยครับว่าตอนนี้คุณฝนป่วยเป็นโรคมะเร็งชนิดไหน เป็นระยะขั้นไหน แล้วก็ที่ผ่านมารักษาอะไรมาแล้วบ้างครับ
ค่ะ ฝนเป็นมะเร็งเต้านมระยะที่2ค่ะ ตอนนี้ก็รักษาเป็นการรักษาค่ะ มีคีโม4เข็ม แล้วก็ฉายแสงทั้งหมด20แสง ตอนนี้ฝนคีโมครบ4เข็มแล้ว แล้วก็ พอดี ขัดสนเรื่องเงินทองที่จะเดินทางไปฉายแสงก็เลยปรึกษากับคุณหมอว่ามีวิธีไหนที่จะช่วยได้บ้าง เพราะว่าของฝนเป็นมะเร็งที่ไม่ได้ลาม ไม่ได้ลุกลาม แล้วก็คุณหมอก็เลยนัดผ่าตัดวันที่ 18 นี้ ผ่าตัดยกเต้า ค่ะ
ครับแสดงว่าได้ยาเคมีกับฉายแสงก่อนแล้วค่อยผ่าตัดใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ แต่ฝนเลือกแค่เคมี4เข็ม ฉายแสงฝนไม่สามารถเดินทางไปได้ เพราะว่าเราอยู่เกาะสมุยต้องเดินทางข้ามไปที่ศูนย์มะเร็งสุราษฎร์
ครับก็คือตอนนี้รอนัดผ่าตัดใช่ไหมครับหรือว่าผ่าตัดไปแล้วครับ
ผ่าตัดวันที่ 18 นี้ค่ะ
ผ่าตัดวันที่8ผ่าเสร็จมาแล้วใช่ไหมครับ
18 ค่ะ 18 ที่จะถึงเนี่ย
อ๋อ 18โอเค18นะฮะโอเคก็คือยังไม่ได้ผ่าตัดเลยนะครับแล้วคุณหมอวางแผนว่าหลังจากผ่าตัดแล้วเนี่ยจะทำอะไรต่อครับ
ค่ะ คุณหมอยังไม่ได้บอกเลยค่ะว่ายังไง แต่ว่าตอนก่อนหน้านี้ค่ะ คุณหมอตัดก้อนเนื้อที่มีขนาดใหญ่มากออกแล้ว ก่อนที่จะให้คีโม4เข็ม
อยากให้คุณฝนช่วยเล่าให้ฟังหน่อยครับว่าที่ความยากลำบากที่ขอความช่วยเหลือมายังมูลนิธิหมอหมูสู้มะเร็งเนี่ยตอนนี้มีความยากลำบากในช่วงที่ทำการรักษามะเร็งอย่างไรบ้างครับ
ตอนนี้ก็ไม่ได้ทำงานเลยค่ะ ตอนในช่วงรักษา เพราะว่าต้องไปพบหมอคุณหมอบ่อย แล้วก็เดินทางไปให้คีโมบ่อย แล้วก็ตอนนี้ สามีอะค่ะ ก็เพิ่งได้ทำงาน แล้วก็ลำบากมากเรื่องค่าใช้จ่าย เพราะมีบุตรอีก3คน ค่าอาหารการกิน ค่ากับข้าวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ข้าวสารอะไรเงี้ยค่ะ ไม่มีเลย
รบกวนสอบถามหน่อยครับไม่ได้ทำงานมานานแค่ไหนแล้วครับ
ก็ตอนที่รู้ว่าเป็นน่ะค่ะ ก็คือไปหาหมอบ่อย แล้วก็ที่ทำงานเขาก็เลยแบบว่าไม่ค่อยโอเค เพราะเราลาบ่อย ก็คือประมาณตั้งแต่เดือนมกราค่ะ ที่รู้ผล
ตั้งแต่เดือนมกราที่ไม่ได้ทำงานใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ใช่
ครับผมแล้วตอนนี้รายได้มาจากใครบ้างครับ
ตอนนี้รายได้มาจากสามีค่ะแค่เพิ่งได้ทำงานไม่ได้2อาทิตย์เลย ตอนก่อนหน้านี้ก็คือ
อ๋อ
สามีตกงานประมาณ2เดือนก็อยู่กับขอพี่น้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาช่วยเหลือมั่ง500 200เพื่อมาซื้อข้าวสารแต่ละวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับแล้วนอกจากค่าใช้จ่ายในบ้านแล้วค่าใช้จ่ายอย่างอื่นมีอีกไหมครับ
มี ค่าบ้านค่ะค่าบ้านก็ผ่อนเขาค้างเขาแล้วก็มีค่ามอเตอร์ไซค์แค่นั้นค่ะส่วนหนี้สินอย่างอื่นไม่มี
แล้วในเรื่องของค่ารักษาพยาบาลอะไรมีปัญหาไหมครับ
ก็มีตอนที่จะไปฉายแสงแต่ว่าฝนเลือกที่จะให้หมอผ่าตัดที่นี่ก็เลยไม่ต้องเดินทางแค่นั้นค่ะไม่มีค่าที่สูงสำหรับการมีแค่ค่าเติมน้ำมันรถไปโรงพยาบาลแค่นั้นเอง
สุดท้ายนี้อยากให้คุณฝนนะครับช่วยยืนยันให้ผมกับคุณผู้ชมนะครับได้มั่นใจหน่อยนะครับว่าเรื่องราวที่คุณฝนเล่ามาทั้งหมดนี้เป็นเรื่องจริงใช่ไหมครับ
ค่ะนางสาวนภาภรณ์ เอี่ยวกิมจูนะคะเรื่องราวที่เล่าไปนะคะเป็นความจริงทุกประการเลยนะคะ
ครับผมก็ได้รับฟังเรื่องราวของคุณฝนนะครับแล้วก็ตรงนี้ได้เห็นถึงความยากลำบากนะครับของ การที่จะใช้ชีวิตนะครับในการดำรงชีวิตแล้วก็ในช่วงที่ ป่วยเป็นมะเร็งเนี่ยก็ตกงานไม่มีงานทำนะครับแล้วแต่ว่ายังมีรายจ่ายนะครับที่ต้องใช้ทุกเดือนแล้วก็ยังมีเรื่องเกี่ยวกับค่ารักษาพยาบาลนะครับซึ่งเราจำเป็นที่จะต้องเดินทางไปรักษาอยู่เนื่องจากว่าการรักษายังไม่สิ้นสุดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้มีค่าใช้จ่ายอยู่ตลอดนะครับก็ได้เห็นถึงความยากลำบากตรงนี้นะครับผมก็จะได้มอบความช่วยเหลือเป็นความช่วยเหลือเบื้องต้นนะครับจากมูลนิธิหมอหมูสู้มะเร็งซึ่งเราได้รับบริจาคมาจากคุณผู้ชมนะครับผมทำหน้าที่เป็นสะพานบุญเท่านั้นในการที่จะมอบเงินบริจาคตรงนี้เป็นความช่วยเหลือให้นะครับแล้วก็ขออนุญาตที่จะเป็นกำลังใจนะครับเพราะว่าการรักษาตรงนี้ยังไม่จบนะครับก็คงจะต้องอาศัยกำลังใจนะครับต้องอาศัยการต่อสู้กับโรคนะครับเพื่อที่จะฝ่าฟันตรงนี้ให้สำเร็จและหลังจากที่รักษาจนจบแล้วร่างกายกลับมาฟื้นตัวแข็งแรงดีก็คงจะได้กลับมาประกอบสัมมาอาชีพนะครับแล้วก็จะได้ช่วยเหลือตัวเองได้นะครับตรงนี้ถือว่าเป็นช่วงวิกฤตอย่างหนึ่งของชีวิตนะครับและผมได้ขึ้นเบอร์บัญชีไว้ที่หน้าจอเป็นบัญชีของคุณฝนนะครับท่านสามารถที่จะบริจาคโดยตรงไปที่คุณฝนนะครับหรือว่าถ้าจะโทรสอบถามท่านก็สามารถที่จะโทรได้ทางเบอร์ที่ผมได้ขึ้นอยู่ตรงนี้นะครับก็หวังว่าจะได้รับความช่วยเหลือจากคุณผู้ชมนะครับที่จะได้ช่วยเหลือให้คุณฝนนะครับฝ่าฟันจากช่วงวิกฤตตรงนี้ต่อสู้กับโรคร้ายได้จนจบครบถ้วนนะครับก็ขออนุญาตที่จะเป็นกำลังใจให้ส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็ตรงนี้เนี่ยก็คงจะไม่รบกวนเวลาที่คุณฝนจะได้ไปพักผ่อนนะครับก็ต้องขออนุญาตจบการสัมภาษณ์เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ